มาเที่ยวหอแก้วนะคะ ก็มาเจอของใช้สมัยโบราณนะคะ อันนี้ก็คืออ่านในนี้บอกว่าตะเกียงเจ้าพายุนะคะ อาจจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ตะเกียงเจ้าพายุ อันนี้ตะเกียงอะไรเดี๋ยวมาดูซิว่า ก็บอกว่าตะเกียงอะไร ตะเกียงแก้วค่ะ อันนี้คือตะเกียงแก้วค่ะ อันนี้ก็คือ เครื่องพิมพ์ดีดสมัยก่อนนะคะ
อันนี้คืออะไรงอก ขออนุญาต
อันนี้ ชามตราไก่ค่ะ มีครบนะคะเนี่ย
อันนี้คืออะไรรู้ไหม
หมายวิทยา ข้าราชการอันนี้ก็ ท่านมอบมาเป็นที่ระลึกนะคะ คนที่อยู่ ที่มีรายชื่อเนี่ย ที่มีรายชื่อในนี้ โอ้อันนี้มาดูครกมอง
อย่าลืมกระเป๋า
โอเค อันนี้เครื่องปั้นดินเผาค่ะ อันนี้ก็เครื่องปั้นดินเผานะตู้นี้ค่ะ เป็นของโบราณทั้งนั้นเลย ค่ะ มาดูของโบราณอีกทีหนึ่ง อันนี้ขันทองเหลืองค่ะ ขันทองเหลืองนะคะ ข้างบนจะใหญ่นิดนึง นะคะลองชม รูปร่างลักษณะ ต่าง นะคะ โอเค ไป เราจะออกทางนี้เลย
คนโบราณเจอของโบราณ
ทีนี้ก็คือ กระดิ่งค่ะอันนี้คือกระดิ่งค่ะ อันนี้คือกระดิ่งนะ อันนี้ ชุดน้ำชาทองเหลืองโอ้โหสวยงามมากค่ะเนี่ย สวยงาม ค่ะ ชมไป อันนี้เป็นเงิน โบราณนะคะ เงินเหรียญโบราณ และเงิน สมัย ต่างๆนะคะ เก็บไว้ตรงนี้ มาให้ ประชาชนได้ชมค่ะ หอแก้ว จังหวัดมุกดาหารค่ะ ที่หอแก้วจังหวัดมุกดาหารนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ